ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆ หลานๆ ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับ เรียกว่าเป็นมีดควาญช้างนะครับ ทั้งสองเล่มนะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับ อีกหนึ่งเล่มนั้น 18 นิ้ว อีกหนึ่งเล่ม 19 นิ้วนะครับ เรามาดูเล่มแรกกันก่อนนะครับ นี่นะครับ เล่มแรกนะครับ ความยาวรวมด้าม 18 นิ้วนะครับ ยาวรวมด้าม 18 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ เฉพาะใบ 11 นิ้วนะครับ เกือบๆ 12 นิ้วเลยนะครับ 11 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ความสวยความงามภายนอกนะครับ เรามาดูกันนะครับว่า เราจะสังเกตยังไงนะครับ มีดยุคต้นนะครับ นี่นะครับ มีดยุคต้นก็ต้อง 90 กว่าปีขึ้นไปนะครับ เกือบ 100 ปีนะครับ ก็ดูที่ไม้นะครับ นี่นะครับ ไม้จะเหี่ยวจะย่นจะยุบแบบนี้นะครับ เป็นริ้วๆ รอยๆ อย่างนี้นะครับ ไม้เก่ามีอายุนะครับ แหมอย่างนี้นะครับ แหมรัดฝักมีดนะครับ ทำแบบยุคต้นๆ นะครับ โบราณโบราณนะครับ นี่นะครับ เจาะรูตีพับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดูครับ ช่างแบบโบราณนะครับ สมัยก่อนนะครับ ทำแบบนี้กันนะครับ เจาะรูแล้วก็ตีพับนะครับ สวยงามนะครับ โอ้โห ดูนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมอย่างดีนะครับ ความยาวนะครับ ขนาดนี้ก็ต้องถือว่าเป็นมีดควาญช้างนะครับ สมัยก่อนนะครับ พกติดตัวไปไหนมาไหนเหน็บกับเอวนะครับ นี่นะครับ บางเล่มนั้นก็จะเป็นด้ามงานะครับ บางเล่มนั้นก็จะเป็นด้ามไม้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ต้องสั่งทำนะครับ แบบนี้นะครับ ต้องสั่งทำพิเศษนะครับ ไปให้ช่างทำนะครับ แล้วก็เอามาให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกอธิษฐานจิตอย่างนี้นะครับ สมัยก่อนนะครับ มีดยุคต้นนะครับ ดูครับ โอ้โห นะครับ ดูที่เหล็กคราวนี้นะครับ เหล็กนะครับ ออกเขียวขาวนวลๆเขียวๆคล้ำๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับคราบไคลเหล่านี้นะครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับ แต่ว่าใบมีดนี้นะครับ ดูครับเขารักษาเขาเก็บนะครับ นี่นะครับ ออกนวลๆเหลืองๆคล้ำๆแบบนี้นะครับ ดูครับ เหล็กยุคเก่านะครับ โอ้โหนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เนื่องจากผ่านการทำพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อนะครับ ในร่องอย่างนี้นะครับ รอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับ ก็จะเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ดูครับ กระดูกงูอย่างนี้นะครับ ดูครับ สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ยังตอกนะครับ อักขระภาษาขอมนะครับ บนใบมีดอย่างนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ลายน่องสิงยุคต้นนะครับ ดูครับ ดูครับ ฝั่งนี้ก็มีอักขระภาษาขอมนะครับ ภาษาบาลีนะครับ ดูครับ เร็วดูเหล็กนะครับ โอ้โหนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ใครได้ไปครอบครองนะครับ ดูครับ ใครหาอยู่นะครับ ใครได้ไปครอบครองนะครับ เสริมบารมีเพิ่ม เสริมบารมีนะครับ เอาไปไว้ติดบ้านนะครับ ขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับ เสริมบารมีนะครับ ในด้านปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับ ไม่ให้เข้ามากล้ำกลายในครอบครัวและก็ชีวิตนะครับ นี่นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ดูนะครับ ใบใหญ่นะครับ ใบอยู่ที่ 2 นิ้วเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านใดมองหานะครับ อยากจะได้มีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ไปเสริมบารมีนะครับ ไปปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ไม่ให้ภัยร้ายเข้าไปก้ำกลายในครอบครัวนะครับ ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก่อนนอนก็กราบไหว้บูชาขอพรนะครับ ให้หลวงพ่อปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ นี่นะครับ ดูเหล็กนะครับ อย่างดีเลยนะครับ เจ้าของเก่าก็รักษานะครับ คนสมัยก่อนนี้นะครับ พกติดกระเอวไปไหนมาไหนนะครับ ไปไร่ไปนาไปสวนเดินทางใกล้ไกลนะครับ กับพกติดตัวไปนะครับ ใครมีด้ามงาฝักไม้อย่างนี้ก็ถือว่ารู้แล้วนะครับ ยิ่งด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้นะครับ ทำที่รัดนะครับ ปลอกแบบนี้นะครับ ปลายมีดนี่นะครับ อลูมิเนียมนะครับ ไม่แพ้ด้ามงาเลยทีเดียวนะครับ ไม้เป็นไม้พยุงนะครับ โอ้โหนะครับ ชื่อไม้นี่ก็เป็นสิริมงคลแล้วนะครับ ดูการเข้าคลั่งนะครับ แน่นเปี้ยไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ เขารักษาเขาเก็บกันยาวนานมานะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ราคาก็จะไม่สูงนะครับ แต่ถ้าด้ามงาฝักงา ด้ามงาฝักไม้นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ นี่นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆนะครับ เรียกว่าเป็นมีดควาญช้างนะครับ ขนาดนะครับ ความยาวของใบนะครับ อยู่ที่นะครับ นี่นะครับ 11 นิ้วนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ เอาไปเสริมบารมีปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับ นี่เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันนะครับ ตรงนั้นเล่มนั้นเป็นโลหะอลูมิเนียมนะครับ แต่เล่มนี้เป็นเงินนะครับ นี่นะครับ ที่รัดกลั่นมีดอย่างนี้นะครับ เป็นเงินนะครับ ด้ามไม้นะครับ พยุงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเล่มนี้จะแกะเป็นพ่อปู่หรือพ่อพญานาคนะครับ นี่นะครับ พญานาคนะครับ ก็ทำให้ครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขนะครับ นี่นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ พญานาคไม้พยุงแกะเป็นพญานาคอย่างนี้นะครับ พันเกลียวแบบนี้นะครับ ทำให้ครอบครัวนะครับ รักใคร่กลมเกลียวสามัคคีกันนะครับ นี่นะครับ ดูครับพญานาคนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับ ดูเขาแกะนะครับ ช่างศิลปะนะครับ ความยาวรวมด้าม 19 นิ้วนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ ดูครับ พญานาคนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ การรัดมีดตรงนี้นะครับ เป็นเงินนะครับ นี่นะครับ แหมรัดฝักมีดอย่างนี้ก็เป็นเงินนะครับ นี่นะครับ ไม้พยุงนะครับ เหี่ยวเหี่ยวยุบยุบย่นย่นอย่างนี้นะครับ เก่า 90 กว่าปีนะครับ นี่นะครับ ไม้พยุงนะครับ ดูครับ แหมเงินนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เขาเก็บรักษากันมานะครับ เช็ดถูนะครับ นี่นะครับ ความยาวรวมด้าม 19 นิ้วนะครับ เฉพาะใบเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับ แห้งสนิทนะครับ นี่นะครับ ดูเหล็กนะครับ นี่แบบนี้เขาเรียกว่านะครับ กนกนะครับ ลายกนกผีเสื้อนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ โอ้โห ดูเหล็กนะครับ เหล็กยุคเก่านี่นะครับ มีส่วนผสมของเหล็กน้ำพี้ทุกเล่มนะครับ นะครับ ออกแวววาวเลยนะครับ นะครับ ดูครับ ใบนะครับ อยู่ที่นะครับ 12 นิ้วนะครับ นี่นะครับ เกือบเกือบไปนะครับ นะครับ ขาดนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ มีดยุคต้นๆ นะครับ นี่นะครับ ดูครับ โอ้โห นะครับ ดูการตอกนะครับ ในร่องนี้นะครับ เป็นคลื่นๆ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ดูที่เหล็กนะครับ เหล็กยุคเก่านะครับ ออกเขียวๆ นวลๆ คล้ำๆ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ลายกนกสวยงามนะครับ ดูครับ นี่นะครับ ดูลายกระดูกงูนะครับ นี่นะครับ ดูสังเกตในร่องอย่างนี้นะครับ การเซาะการตอกด้วยมือนะครับ คราบไคลเหล่านี้ก็เข้าไปอยู่ตามธรรมชาติของเขานะครับ นะครับ นี่นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ นะครับ สนใจเล่มไหนนะครับ นะครับ เล่มลายกนกผีเสื้อนะครับ หรือว่า เล่มลายน่องสิงห์แบบโบราณนะครับ ยุคเก่านะครับ ดูครับ การเข้าคลั่งก็แน่นเปี้ยเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นะครับ นี่นะครับ ท่านใดมองหานะครับ มีดหลวงพ่อเดิมขนาดใหญ่นะครับ 18 นิ้วกับ 19 นิ้วนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ เผื่อคลิปทางหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านที่จะโทรมาปรึกษาพูดคุยนะครับ ให้คำชี้แนะอะไรก็โทรมาที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ราคาจะไม่สูงนะครับ โทรมาครับที่เบอร์ 0885861329 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ